เอ้ย อย่าเพี้ยนนี่เฮ้ย
ศุภฤกษ์ดิถีขึ้นปีใหม่ ขอชาวไทยทั่วประเทศทุกเขตฐาน ทั้งหญิงชาย
พอดีทราบว่าอาจารย์ทำงานอยู่ในแวดวงนี้ คุณพ่อของอาจารย์ก็เป็นครูดนตรีไทย ผมก็เลยอยากจะสอบถามความเห็นอาจารย์ในเรื่องนี้ดูสักหน่อย ก่อนที่จะนำเสนอต่อท่านผู้นำเผื่อว่าอาจารย์เนี่ยจะช่วยเพิ่มเติมอะไรให้ได้บ้าง
กฎระเบียบพวกนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ใหญ่แค่ไหนก็ถึงเวลาที่ต้องทำแล้วล่ะครับ ท่านผู้นำมีนโยบายแน่วแน่ที่จะสร้างชาติให้เป็นอารยะ วัฒนธรรมบางอย่างจึงสมควรได้รับการปรับปรุงและควบคุมให้เป็นที่เป็นทางสักที
ควบคุมแม้กระทั่งเรื่องดนตรีเนี่ยนะครับ
ก็ทุกเรื่องแหละครับ โดยเฉพาะที่มันโบราณล้าสมัย
คงเกินสติปัญญาของผมที่จะให้คำแนะนำได้ครับ แต่ถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วย แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณพ่อและครูดนตรีไทยท่านอื่นๆก็คงจะไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ ขอบคุณนะครับที่ให้คำตอบผมตรงๆถึงเรื่องนี้จะกระทบความรู้สึกของใครอยู่บ้างแต่ผมถือว่าเป็นนโยบายสำคัญที่ผมรับหน้าที่ดูแลอยู่ ยังไงอาจารย์ก็ลองไปศึกษาดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมคงเร่งให้มีการประกาศใช้ในเร็วๆนี้ พอดีทราบว่าอาจารย์ทำงานอยู่ในแวดวงนี้ คุณพ่อของอาจารย์ก็เป็นครูดนตรีไทย ผมก็เลยอยากจะสอบถามความเห็นอาจารย์ในเรื่องนี้ดูสักหน่อยก่อนที่จะนำเสนอต่อท่านผู้นำ เผื่อว่าอาจารย์เนี่ยจะช่วยเพิ่มเติมอะไรให้ได้บ้าง
กฎระเบียบพวกนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ใหญ่แค่ไหนก็ถึงเวลาที่ต้องทำแล้วล่ะครับ ท่านผู้นำมีนโยบายแน่วแน่ที่จะสร้างชาติให้เป็นอารยะ วัฒนธรรมบางอย่างจึงสมควรได้รับการปรับปรุงและควบคุมให้เป็นที่เป็นทางสักที
ควบคุมแม้กระทั่งเรื่องดนตรีเนี่ยนะครับ
ก็ทุกเรื่องนะครับ โดยเฉพาะที่มันโบราณล้าสมัย
คงเกินสติปัญญาของผมที่จะให้คำแนะนำได้ครับ แต่ถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วย แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณพ่อและครูดนตรีไทยท่านอื่นๆก็คงจะไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ ขอบคุณนะครับที่ให้คำตอบผมตรงๆถึงเรื่องนี้จะกระทบความรู้สึกของใครอยู่บ้างแต่ผมถือว่าเป็นนโยบายสำคัญที่ผมรับหน้าที่ดูแลอยู่ ยังไงอาจารย์ก็ลองไปศึกษาดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมคงเร่งให้มีการประกาศใช้ในเร็วๆนี้